สวัสดีครับ ผมฟ้าใส พึ่งอุดมนะครับ ก็มาจาก Channel Fitjunctions นะครับ ที่ทำสอนออกกำลังกายและโภชนาการนะครับ สาเหตุที่ทำคลิปนี้เนื่องจากว่าเราอยากจะให้โครงการ Read for the Blind นะครับ ได้นำคลิปเนี้ยไปเป็น Audio Book ให้น้องๆที่มีการพิการทางสายตาได้เอาไปฟังนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะอ่านบทความนะครับ เรื่องของข้อผิดพลาด สาม ข้อของคนที่พยายามจะลดสัดส่วนไขมันนะครับ โดยก็ขอเริ่มณบัดนี้นะครับ โอเค Morning Tips นะครับ บทความนี้มาจาก Morning Series Morning Tips ที่ผมทำนะครับ คือเสนอตอนข้อผิดพลาด สาม ข้อของคนที่พยายามลดสัดส่วนไขมัน แรกๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการกินคลีนนะครับ กินเป็นไปๆมาๆเนี่ยเริ่มอดข้าวเย็น แล้วก็วิ่งทุกวัน เคยไหมครับ ใครที่เคยทำนะครับ อาจจะค้นพบว่าทำไปทำมา อุ้ย เราไปเจอตัวเองที่ร้านบุฟเฟ่เฉยเลยนะครับ หรือว่าใครที่เคยเป็นเนี่ยนะครับ ก็ต้องอ่านบทความนี้หรือฟังบทความนี้ให้ละเอียดละเอียดครับ ข้อผิดพลาดของคนที่อยากจะลดไขมันนะครับ จริงๆจะเสริมให้ก่อนนอกบทความนี้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนใช้คำผิดนะครับ คือเราไปพูดคำว่าลดน้ำหนักนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ควรลดน้ำหนัก เราควรลดไขมันนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเมื่อเราไปเจาะจงกับตัวเลขเนี่ยจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดหลักๆขึ้นนะครับ ซึ่งข้อที่หนึ่งคือการกินแป้งน้อย หรือการอดแป้งครับ การตัดแป้งนะครับทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยลดลงลดลงเร็วมากๆในช่วงแรกนะครับ เนื่องจากว่าแป้งนั้นเนี่ยมันมีการอุ้มน้ำนะครับ ถ้าเรากินแป้งน้อย ร่างกายก็จะอุ้มน้ำน้อยลงทำให้ตัวเราดูเบาลงนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะขาดแป้งนะครับ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันใช้น้ำตาลนะครับ เป็นตัวให้พลังงาน ดังนั้นนะครับเราก็จะเกิดสภาวะที่โหยหาขนมนะครับ แล้วเราอาจจะกลับมากินแป้งเยอะกว่าเดิมอีกนะครับแฮชแท็ก สุดท้ายก็กลับมากินแป้งเท่าเดิมนะครับ ดังนั้นพยายามอย่าอดแป้งนะครับ ข้อที่สองนะครับคือออกกำลังกายเยอะเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการใจร้อนนะครับ อยากลดน้ำหนักให้ได้เร็วๆนะครับ โดยที่ไม่ได้คำนึงว่าน้ำหนักที่ลดไปเนี่ยเป็นอะไร ดังนั้นก็จะไป cardio ทุกวันเลยนะครับ หรือ cardio วันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเป็นต้นเพราะว่าอยากเห็นน้ำหนักมันลดเร็วๆ เพราะว่าการลด cardio เนี่ยนะครับเราเสียเหงื่อเสียน้ำเยอะก็เช่นเดิมนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยน้ำหนักลดไว แต่ว่าจริงๆแล้วไขมันไม่ได้ลดนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็จะทำข้อผิดพลาดที่สามคือน้ำหนักไม่ลดนะครับทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยกินแป้งน้อยนะครับ หรือว่าอาจจะมีการ cardio วิ่งเยอะๆนะครับ น้ำหนักมันเริ่มลดช้านะครับ ก็ต้องทำการลดอาหารลงเรื่อยๆนะครับ เช่นจากที่เคยกินเท่านี้สองมื้ออ่ะเหลือมื้อเดียว แล้วจากที่เคยกินข้าว เปลี่ยนข้าวมื้อนั้นเป็นสลัดแทน โดยที่แบบไม่ได้มีอะไรเลยในสลัดมีแต่ผักแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ดีมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าจะเกิดเขาเรียกว่าผลกระทบสองอย่างด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือทางกายนะครับ ทางกายเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราขาดพลังงานนะครับทำให้เราเนี่ยสูญเสียกล้ามเนื้อมีอาการตัวเหลวนะครับ พอจับลงไปเนี่ยเนื้อจะเหลวๆ ถึงแม้ว่าน้ำหนักจะลดก็ตาม สองคืออาการทางจิตนะครับ คือเราจะเกิดอาการโอ๊ยอยากกินขนมไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็ตะบะแตกนะครับ เช่นใครที่เคยอดอาหารเนี่ยจะรู้ดีว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มท้อแล้วมันจะเริ่มอยากกินนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ย มักจะเกิดอาการอยากจะหารางวัลให้กับตัวเองนะครับดังนั้นข้อสรุปนะครับมีทางแก้สามอย่างคือ หนึ่ง อย่าอดแป้งนะครับคือให้ไปลดส่วนเกินแทนเช่นเคยกินข้าวสองจานต่อหนึ่งมื้อให้ไปลดเหลือแค่หนึ่งจานต่อหนึ่งมื้อเป็นต้นและไปลดเช่นขนมหวานๆหรือน้ำหวานพวกนี้มากกว่าที่เราจะเอามาลดอาหารในมื้อหลักๆครับข้อที่สองนะครับคืออย่ากินน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เคยกินแบบ มื้อเย็นไม่กินข้าวเลยไม่กินอาหารเลยนะครับเราจะค้นพบว่าเราอาจจะตื่นมากินบะหมี่สำเร็จรูปตอนเที่ยงคืนนะครับดังนั้นเนี่ยกินข้าวสามมื้อก็กินข้าวสามมื้อตามปกติแต่นะครับอย่าตะกละหมายความว่าคืออย่าไปกินเยอะเกินไปนะครับให้คิดก่อนกินด้วยนะครับให้กินเหมือนมนุษย์ปกติทั่วไปนะครับข้อข้อที่สามนะครับคือออกกำลังกายเนี่ยไม่ต้องออกเยอะมากออกพอดีพอดีคืออาทิตย์ละสามวันถึงห้าวันนะครับวันละ สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่ติดตามชม Fitjunctions Channel นะครับก็มันมี guideline ที่ละเอียดกว่านี้เยอะนะครับเช่นออกกำลังกายสามสิบนาทีทำอะไรบ้างเข้าไปติดตามดูได้ใน Fitjunctions Channel นะครับหรือจริงๆก็ Channel นี้เนี่ยก็จะเอาตรงนี้มาอธิบายให้ฟังเป็นลักษณะ Audio Book นะครับให้เพื่อนๆที่เขาเรียกว่าไม่สามารถอ่านบทความได้ได้ฟังกันนะครับใครที่อยากจะได้เรื่อง อื่นๆเนี่ยหัวข้อไหนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าโอเคอยากฟังเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับถ้าได้เขียนเป็นบทความแล้วจะเอาไปอ่านเอามาอ่านให้ฟังถ้ายังไม่ได้เขียนก็จะเขียนให้แล้วก็เอามาอ่านให้ฟังเช่นกันวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe นะครับสวัสดีครับ